ตัวที่ตั้งได้ตัวที่เฮ็ดได้โดนเติมแล้วนี่ประมาณเนี่ย โอ้ยเนี่ย
แล้วคนเขามันว่าบ่ลกเฟซบ่ได้มาในหมู่บ้านลำเวียนมาลำเวียน
ไปค่ะทุกคน อันนี้คือทางเข้านานะคะ เรามีคนขับที่ชำนาญทางมากเลยค่ะ
มันจะล่มอยู่เมื่อกี้อะ
ตอนนี้นั่งเก่งเลยค่ะ
<laughs> อุ้ย
มาดูว่าเราจะถึงนาไหมคะ
<laughs> มันไหลอ่ะ
ไปแล้วค่ะ ทุกคนดูนกนะคะ ตอนนี้ใกล้ถึงนาแล้วค่ะ
เฮ้ยล้มล้ม แม่แม่ แม่ เลยเลย
มาแล้วค่ะ
เลย
เสร็จแล้วเราก็ถึงแล้วค่ะ
ไป
คือผู้กำกับสูบปลาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งผู้กำกับเด้อพี่น้อง นั่งล้อน้ำแห้งพี่น้อง
เจ็บแอวแบบ จอย คานขึ้นไปจังสั่นเนี่ย คานมาไว้ไผสิอยากอยู่ในขี้ตมเนาะขึ้นจังได๋เนาะ หอยเชอรี่ เชอรี่เชอรี่เชอรี่ แล้วของมันมีเยอะ อดอาหารมาจากปีนึงแล้วค่อยสิสาว่าเขามีสาอดอาหารไปเบิด เอาเมื่อไปก้อยได้ต่อยเอาไปขายไปก้อย
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
จ้าไปเก็บผักขวางกันจ้ะกำลังขึ้นงามๆเลยจ้า นี่ กำลังขึ้นต้นน้อยๆงามๆ ไปลวกกับน้ำพริกจ้ะอะแซ่บ ใส่ต้มปลาก็แซ่บเลยจ้ะ